สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับจากวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ทุกหกโมงเช้าเจอกับเราสองคนนะครับผมในเหงาเล่าข่าวครับ
กระผมเอบ้านไทยคุณผู้ชมครับ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมาเสริมด้วยต้อยปักธงชัยนะครับนะในรายการ
อ่า ขันข่าวเช้า
ขันข่าวเช้า มากระชับกระเฉงกันหน่อยนะครับ
ครับ
ตื่นกันขึ้นมาได้แล้วนะครับคุณผู้ชมทุกฟังนะครับ
อืม
ไม่ว่าท่านจะเรียกว่าเป็นแม่บ้านเตรียมอาหารการกินไปให้ลูกบ้านไปให้พ่อบ้านนะครับหรือจะเป็นพ่อบ้านจะไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับนะก็มารับฟังข่าวกันก่อนแล้วก็มาดูนะ
อืม อ่า ก็ต้องเขาบอกว่าดูกันดูเราสองคน
ดูเราสองคน
อ่า
ว่าเดลินิววันนี้มีอะไรกันบ้าง
ครับ
น่าจะดูกันนะ
ก็ตื่นกันขึ้นมาเช้าวันนี้เช้าวันศุกร์คุณผู้ชมครับก็ตื่นมาให้กระฉับกระเฉง
อืม อ่า ครับ
เราสองคนก็มาพร้อมกับเดลินิว
ถูกต้อง
ฉบับที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบสอง
อืม
ละ
บ้านนั่นนั่นนั่น
วันนี้ก็ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนพุทธ
ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
เออ
เอ่อผิดไปสามวัน
เป็นสามวัน
ทีนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณผู้ชม
อ่า
อ่านความจริงอ่านเดลินิว
โอ้โหไม่อ่านทั้งหน้าเลยละครับ
อ่านทั้งกรอบเลย
อ่านทั้งกรอบเลย
อ้าววันนี้มากับหลายๆเรื่องราวที่น่าสนใจ
อ้าวเราไปเริ่มข่าวที่เป็นนำความปลาบปลื้มให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยกันก่อนเลยเป็นไร
ครับ
นั่นก็คือข่าวที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงเป็นประธานในงานเปิดพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างเป็นทางการที่หอรัศดากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวัง
อืม
เรียกว่าทรงเปิดเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ผ้า
ครับ
นะฮะเรื่องของผ้า สวยๆงามๆเนี่ยนะฮะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยเรียกว่านำทางมาให้กับคนไทยไว้เป็นอย่างดีนะครับนะแล้วสมเด็จพระเทพก็มามาเปิดนะครับนะฮะสวยงามมากนะครับเรื่องของผ้าไทยนี่นะครับก็ชอนโลกนะผ้าไทยเราเนี่ย
อืม อืม อ่าใช่ใช่ใช่พระพระไหมอ่ะ
เฉพาะผ้าไหมนี่ก็มีหลายที่นะไหมโคราชไหมอุบลไหมขอนแก่นแต่ละที่เนี่ยนะครับก็จะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเขา
เออ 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 โดยเฉพาะปักธงชัยของบ้านพี่ต้อยเนี่ยได้ข่าวว่าโอ้โหสวยงามจริงๆผ้าไหม
โอ้โหแน่นอนเลย ใช่ใช่นะครับนะ
นะอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวแบบไทยๆนะครับที่
ใช่
เราคนไทยเนี่ยลืมกันไม่ได้
ลืมไม่ได้
จะต้องสืบสานกันต่อไปว่างั้นเถอะนะครับ
ถูกต้อง
เอาอีกข่าวหนึ่งคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูบัวขาวหน่อย
อืม โอ้โห
โอ้ยงานนี้ถูกฟ้อง
เนี่ย เรียกว่าจะจะล่ำล่ำกันมาหลายวันแล้วทีนี้เอาจริง
เอาจริงแล้วครับ
เออ
พาดหัวหน้าหนึ่งฟ้องบัวขาวแล้วเรียบร้อย
ตัวเป้งแล้ว นะฟ้องไปเท่าไหร่โอ้โห
โดนร้อยล้านงานนี้ครับ โอ้ยเขาบอกว่า
เออ
ทางปอประมุขนี่แค้นเรื่องราวของศึกไทยไฟท์แหละครับที่เพิ่งผ่านมา
เออ บอกว่าห้ามแล้วก็ห้ามอีก
ห้ามแล้วห้ามอีก
เออ
งานนี้ไม่ได้ฟ้องแต่บัวขาวคุณผู้ชมครับพี่เลี้ยง
อ่า อ่า
นะคนที่เกี่ยวข้องโดนหมด
การกีฬาแห่งประเทศไทย
ฮะเขาบอกว่าทนายความของค่ายปอประมุขเนี่ยนะครับเออเขายื่นฟ้องกับศาลแพ่ง
เออ โปรโมเตอร์อืม อืม
ให้ดำเนินคดีเกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องที่จัดเรื่องราวของการต่อยขึ้นนะครับไทยไฟท์
น่ะ เออ ครับ
นะดำ ดอทคอม โดนแน่ๆอยู่แล้วบัวขาวปอประมุข
เออ เออ
หรือนายสมบัติบัญชาเมฆเนี่ยโดน
เออ
นะที่พูดง่ายๆว่าที่ผ่านมาที่เราไปลุ้นกันนะที่แหลมบริหายโอ้ยมันจริงๆ
ครับ <laughs> เออ
ต่อยมันมาก
ผู้ชมก็ลุ้นกันมัน
ลุ้นกันมันมาก
นักมวยก็ลุ้นกันมันลุ้นว่าเอ๊ะจะฟ้องเราหรือไม่ฟ้อง <laughs> สุดท้ายก็ฟ้องจริง
ลุ้นกันมัน ใช่ แล้ววันนั้นแล้ววันนั้นที่มันมันเนี่ยเนื่องจากว่าบัวขาวเนี่ยหลายเรื่องไงคุณผู้ชม
นะ อ่า
เครียดอ่ะ
เครียด
โอ้ทั้งค่ายปอประมุขนู่นนี่นั่น
ฮะ
แล้วไปต่อยกับฝรั่ง
ฮะ
ทีนี้ฝรั่งไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะ
<laughs> ไม่รู้ดิก็จ้างมาก็มาต่อยดิ
มาไม่รู้ว่าเขาเครียดขนาดไหน ใส่เอาใส่เอาเหมือนโกรธอะไรกันมากมาย
<laughs> เออ
น็อกเลยวันนั้น
น็อกเลยนะฮะ
อันนี้ก็ต้องผมถือได้ว่าเราเองก็ต้องในฐานะที่เขาเป็นวีรบุรุษของเราอ่ะ
ฮะ
นะก็ต้องเอาใจช่วยบัวขาวกันนะครับคุณผู้ชม
ครับ
เรื่องราวนี้อ้าว
อ่าแม่ชื่อเนี่ยก็ฟังดูแล้วก็เหมือนกับเป็นเรียกว่าต้นไม้เลยนะบัวขาวบัวขาว
บัวขาวใช่
เหมือนกันพาดข่าวของผมข่าวต่อไปนี้เนี่ยฟังชื่อแล้วก็เหมือนกับเป็นต้นไม้แต่จริงๆแล้วมันเป็นอวัยวะ
ครับ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าฉีดน้ำมันมังกรเน่าไอเราก็คิดว่าต้นแก้วมังกร
อ่า <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
อ่า
ฉีดน้ำมันมังกรเน่าอยากเพิ่มขนาดอักเสบบวมเป่งจับตาว่ากลัวว่าเขาจะฆ่าตัวตายโอ้โห
อืม เออ โอ้
เออเขาบอกว่าแพทย์ออกโรงเตือนวัยรุ่นชอบพิเรนนะฮะ
ครับ
อยากโอ้อวดความเป็นชายใช้น้ำมันมะกอกนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของเอ่อคนเรียกว่าอุตริ
พูดง่ายๆอยากใหญ่อ่ะ
<laughs>
<laughs> อยากใหญ่อ่ะว่างั้นเถอะ
ไปฉีดใต้ผิวหนังเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายซึ่งน้องเอ้ยเขาก็มีเดลินิวนี่ขึ้นให้เห็นเป็นประจำ
เออ ครับ
คนที่ฉีดแล้วเน่าฉีดแล้วเน่าเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครที่จะรอดเลยนะ
ใช่
ยังไม่วายเขาว่าเออเดี๋ยวนะฮะนะ
ยังไม่วายไม่วาย เออ เอา
เอาเอานะฮะ
ไม่รู้หรอกครับความพิเรนแบบที่นางเหงาบอก
เออ
มีเท่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละบางคนมันไม่พอใจอยากใหญ่มันจะเปลี่ยนจากสภาพมังกรกลายเป็นหนอนสับปะรด
เออ เออ เออ
เน่าเลยพี่น้อง
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
เอ่อเอ่ออันนี้ก็อย่าอย่าแผงๆมากอย่าแผงๆมาก
นะอย่าไปอุตริ ครับครับอืม
นะ อ้าวอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ
อืม
พากันไปเรื่องราวต่อเนื่องกับคดีก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครตามข่าวจะสังเกตมีอยู่ข่าวหนึ่งคุณผู้ชม
อืม อ่า เป็นยังไง
ที่นักร้องโดนยิงแถวๆนครปฐม
อ๋อใช่ใช่ใช่เคยได้ยินอยู่ในนิวเราก็ขึ้น
อ่านะฮะ แล้วทีนี้ตอนแรกเจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชู้สาวคุณผู้ชม
นะ เออ
คือพูดง่ายๆว่าผัวมาตามยิงชู้อ่ะ
เอออย่างนั้นหรือเปล่าตอนนั้นสันนิษฐานกัน
เอออย่างนั้นหรือเปล่า ล่าสุดเจ้าหน้าที่เขาจับกุมได้เป็นที่เรียบร้อยแปดคนครับ
อืม โอ้โหเป็นแก๊งเลยทีเนี้ย
คนก่อการเป็นแก๊งเลย
เออ
นะคดีที่เขาก่อขึ้นเนี่ยนะครับไปยิงสามศพที่อำเภอนครชัยศรีคุณผู้ชมครับนครปฐมเนี่ยนะครับจับผู้ต้องหาได้แปดคน
อ่า อ่า ครับ ครับ
ปรากฏว่าตำรวจพอจับได้เสร็จไปสอบถาม
อืม
ว่าไปฆ่าเขาทำไม
เออ
เออไปไปมามาคุณผู้ชมครับ
ครับ
ไปเจออย่างนี้ว่าเหตุผลที่ไปฆ่าไม่เกี่ยวกับชู้สาวเลย
อืม อ้าวแล้วมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ยิงผิดตัว
โอ้โห ยิงผิดตัวไปโดนสามศพเนี่ยนะ
เออเข้าหัวเป๊ะเลยเนี่ยนะครับ
ป๊าด โอ้โห
มันผิดตัวกันยังไงไม่รู้เนี่ยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาจับกุมได้แปดคนผู้ต้องหาเขาบอกว่าคนยิงที่ชื่อนายวาทิตเนี่ยอายุยี่สิบหกปีตอนนี้ยังลอยนวลอยู่ยังถูกจับไม่ได้เพราะ
อืม อ่า อ่า เดี๋ยวแต่เดอะแก๊ง
เดอะแก๊งพอไปสอบถามรายละเอียดเขาบอกอย่างนี้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
นั่งกันอยู่เนี่ยนะ
เออทำหน้า
ไม่ได้มารอสอบเข้าอะไรนะ
ไม่ใช่ทำ
ถือเอกสารสีขาวเนี่ยนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะที่ทำหนวดทำไมไม่หนวดอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
<laughs> เออ
น่ะทั้งหมดเนี่ยแปดคนนี้เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าไปกินที่ร้านอาหารโชกุนมันมีเด็กนั่งดิ้งไงนักร้อง
อ่า อ๋อ
เออทีนี้ไปทะเลาะกันคุณผู้ชมครับไปทะเลาะกันพูดง่ายๆว่า
เออ อีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่ง
เออ
และไอ้กลุ่มนั้นเนี่ยในร้านไปเรียกนักร้องคนนี้มานั่ง
อ่า อ่า
ว่างั้นเถอะ
อืม
เออไปเรียกนักร้องคนนี้มานั่งพอนั่งเสร็จทีนี้พอทะเลาะกันก็ก็คิดว่านักร้องคนนี้จะต้องกลับกับไอ้กลุ่มอรินี้แน่นอน
นะ ยังไง เออ
เออก็ไปดักข้างนอก
ก็ไปด่าข้างนอก
ปรากฏว่า
มันนางนักร้องคนนั้นเป็นไง
โอ้ผัวเขามารับสิ
<laughs> ไปรับกลับกันอีกคนหนึ่ง
เสียเสีย เสียเสียเสีย
เออ
เสียแบบร้าน gift shop ขับมารับ
เออโอ้โหเสียซวยเลยอย่างนี้ผมเดาทางถูกเลย
เออ ไม่รู้เนี่ย ไม่ไม่รู้ว่าหนีเมียมาหรือเปล่าเนี่ยนะครับขับมารับนักร้อง
เออ อืม
ปรากฏว่าขับไป
ความซวยก็บังเกิด
ความซวยบังเกิด
เออ
อันนั้นตามไปยิงไม่สนใจใคร
ไอไอกลุ่มแปดคนนี้
เออ
ก็คิดว่า
น่าจะเป็นอริ
เห็นเย็นนักร้องคนนี้มาแล้ว
ใช่
ไอ้ที่ขับมาก็ต้องเป็นคนที่ทะเลาะกันในโรงอาหารเมื่อกี้แน่ๆ
ซัดแน่นอนเลย
โอ้โห
นะเต็มที่เลยตายพอตายเสร็จโอ้ทีนี้ก็คือยิงผิดตัวคุณผู้ชม
จะไปเหลืออะไร เออ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวสลดมากสลดมากสลดมาก
สลดสลดนะครับแล้วก็คนยิงก็เสียอนาคตส่วนคนถูกยิงก็เสียชีวิตเรียกว่ามีแต่เสียกับเสียคนหนึ่งเสียชีวิตอีกคนหนึ่งเสียอนาคตนะครับ
ใช่ อืม อืม ครับ
เอาไปดูข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับมีทั้งข่าวทั้งภาพมาครับบอกชื่นมื่นกันเลยปูรดน้ำป่า
ครับ
อ้อนขอหารืออีกนะฮะปัดหวังการเมืองยันเสื้อแดงเข้าใจว่างั้นเนี่ยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีภาพของไม่ว่าจะเป็นท่าน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีท่าน พลเอกเปรมติณสูลานนท์รัฐบุรุษนะครับที่บ้านศรีเสาเทเวศนะฮะแล้วก็มีท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคือท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ์นะครับก็ยืนอยู่ด้วยในภาพเนี่ยนะฮะก็เมื่อวานนี้นะครับนายกก็เข้าไปรดน้ำขอพรนะครับจากท่านประธานองคมนตรีคือพลเอกเปรมนะครับนะฮะ
อืม
ปูรดน้ำป่านะแต่จะถ้าอย่าอ่านผวนกับคำนะเป็นเป็นภาษาเหนือ
อืม อ่า อ่า
ปลารดน้ำปู
อ่า
<laughs> ไม่ใช่นะอันนี้ปูรดน้ำป่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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 
เออนะฮะอ้าวก็ขอให้มันมีการปรองดองกันได้สักที
อ่าอ่า ปองดองปองดอง
นะเออบ้านเรา
คือ คือเราดูแล้วเราก็เข้าใจทุกฝ่ายนะ
อืม
เออส่วนหนึ่งก็อยากให้มีปลองดอง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเขาก็อาจจะมีน้อยใจว่าทำไมสมัยเขาไม่ปลองดองกันนะนะ
เออ
แต่คือเราดูเราก็ดูแบบเข้าใจคุณผู้ชมอย่าไปคิดว่ามันก็การเมืองก็ดำเนินไปอ่ะ
เออ ครับ
เออแต่เรามองแค่ว่ามันเป็นเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งแค่นั้นเอง
ใช่นะครับ
เออดูแบบเข้าใจอ้าว ไปนี่ดีกว่าคุณผู้ชมจะๆเลย
อืม ยังไง
จากการเมือง
อืม
ลงเรื่องพื้นบ้านบ้าง
พื้นบ้านเนี่ยโอ้โห
มันมีโจรตัวแสบ
มันยังไงมัน
ไม่รู้จะด่ายังไงเนี่ย
มันคันแล้วมันทายาไงมันแสบ
มันมันมันเป็นโจรที่แบบใจหยาบอะ
มันเป็นโจรโจรโจรเลย
โจรโจรโจรพื้นบ้านไอ้
มันแสบยังไง
ไอ้โจรไม่มีจะกิน
มันทำไง
มันขโมยก๊อกน้ำโรงเรียน
โอ้โหมันสิ้นคิดแล้วไงเนี่ย
ไอ้ไอ้ ไอ้โจรแรงแค้นไม่รู้จะด่ายังไงไอ้โจรไอ้โอ้โห
<laughs> เออ
ไม่รู้จะด่าไงเลย
ทำไมรัก
ล่าสุดมันมีโจรไปขโมยก๊อกโรงเรียน
โอ้โหก๊อกน้ำเนี่ยนะ
ก๊อกน้ำ
โอ้
ล่าสุดเนี่ยนะครับโรงเรียนช่วงนี้ปิดเทอมคุณผู้ชมครับมันมีโจรตัวแสบบุกเข้าไปในโรงเรียนช่วงปิดเทอมเนี่ยนะครับ
นี่ อ่า ฮะ เออ
ไปขโมยก๊อกน้ำกว่าสามสิบก๊อกว่างั้นเถอะเนี่ยนะครับ
อืม ทั้งโรงเรียนเลยว่างั้น
ทั้งโรงเรียนเกือบทั้งโรงเรียนเลยสามสิบอันน่ะ
โอ้โห
ว่าง่ายเนี่ยนะครับเป็นก๊อกน้ำทองเหลืองคุณผู้ชมครับ
อืม
เขาบอกอย่างนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็พูดง่ายๆว่าพันโลงโรงเรียน
น่ะ อืม
ตอนเย็นก่อนจะกลับแน่นอนครับมันมันปิดก๊อกอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
น่ะ ฮะ
พอตอนเช้าเปิดมาเท่านั้นแหละครับ
เออ
น้ำพุ่งเลยสามสิบจุด
โอ้โหยังก็สวนสาธารณะเลย
อย่างสวนสาธารณะเลยเหมือนแต่งโรงเรียน
<laughs> ไม่ไหว
ทีนี้มันก็มาขโมยคุณผู้ชมอันนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเออเรื่องราวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์
เออเออ ครับผม
นะฮะ ที่แถวแถวราชบุรี
อ้าวนั่นแหละครับนะหรือว่าจะมีข่าวเรื่องตุนไฮโซสี่ร้อยล้านประมูลเพชรหรือว่าได้ชื่อเจ็ดสิบสองมือถือแก๊งคุกนคร
นะ ครับ
หรือว่าจะเป็นสกู๊ปเด่นจับตาสปป.ลาวโฉมใหม่หลังเปิดเสรีอาเซียนทั้งหมดนี้ใน เดลินิวส์ ฉบับวันศุกร์ที่เจ็ดเมษายนนี้นะครับ
อืม
ส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวนัดต้อยของชายของเราจะมาแล้วก็จะมีข่าวของเราไม่ว่าจะเป็นสามเณรสำนึกผิดสำนึกผิดเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ เออ
แม่น้ำปายแห้งขอดแล้วก็สกู๊ปสุดลับมหัศจรรย์สวนยางพารา
ฮะ ครับ
ตอนนี้พักสักครู่ก่อนครับ
พักสักครู่ครับ
ความอร่อยใหม่จากไวตามิล นมถั่วเหลือง หอมมอลต์ และข้าวบาเล่ ไวตามิลบิ๊กเพิ่มอีก เพิ่มอีก จัดหนักให้ถึง สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร แค่ สิบบาท ไวตามิลบิ๊ก สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร อร่อย อิ่ม คุ้ม ใหม่ ไวตามิลสูตรข้าวบาเล่และมอลต์
เพราะทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราคือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช จึงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้เยาวชนไทยได้มีแหล่งเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้สังคมไทยก้าวไปในโลกกว้างอย่างเต็มภาคภูมิ อพวช ร่วมสร้างสรรค์สังคมวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน
ความสุขทางกายเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่ความสุขทางใจต้องเริ่มจากตัวเรา เริ่มทำในสิ่งที่เรารัก ปล่อยใจไปกับกลิ่นน้ำหอม กับรสชาติเข้มๆของเนสกาแฟเรดครับ ที่เป็นตัวเรา ใช้ใจมอง และจะเห็นว่า ความสุขอยู่ที่ไหน ความสุขที่เราสร้างเอง เนสกาแฟเรดครับ
วันพรุ่งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก ทุกเรื่องราวในชีวิตของคุณจะปรากฏขึ้นที่นี่ ชีวิตของคุณอย่าให้ใครกำหนด กำหนดดวงชะตาด้วยตัวของคุณเอง ติดตามรายการ Daily พยากรณ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ หกนาฬิกาสามสิบนาทีทาง เดลินิวส์ ที วี ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ในกำมือของคุณ
อ้
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับน้าเหงานี่
าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับต้อยปักธงชัยของจริง
เออ
ฮะ
เออวันนี้สองรอบเลยของแท้เลย
ของแท้มาแล้ว ของจริงนี่เขาบอกว่าต้องให้พูดภาษาโคราชให้ฟังหน่อยสิ
อ่าใช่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 
เออ
ก็พูดบ้างได้บ้างนิดหน่อย
ได้เบิ้ง <laughs> นี่อันนี้ของแท้ของแท้ถ้าโคราชนี่ต้องของแท้ต้องได้เบิ้งได้เบิ้งนิดหน่อย
อ่าของแท้
อ่าได้ได้
ได้เบิ้ง
เออ
เบิ้งได้เด้งได้
นิดหน่อย
แต่แต่
ดาไปด้วย
ผม ผมเนี่ยรู้จักกับคนโคราชอยู่อำเภอเมืองเลยอยู่เขาเรียกบ้านหลักร้อย
ครับ
ก
อ๋อ
บ้านหลักร้อย็เนี่ยเขาบอกว่าภาษาโคราชของแท้เขาต้องบอกงี้สำเนียงอย่างงี้เขาบอกว่า
อ่า
รักร้อย